สวัสดีครับ เจอกับผม หลังป่า.com ครับ วันนี้เราจะมาสอนการ ติดตั้ง Yii Framework นะครับ ตอนแรก เราต้องเตรียมไว้นะครับ ก็คือ เราต้องติดตั้ง Composer นะครับ Composer ก็สามารถติดตั้งและ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ซึ่งดาวน์โหลดจากตรงนี้ครับ Composer setup.exe นะครับ หรือ2ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัวจำลอง Apache ครับ หรือเซิร์ฟเวอร์จำลองของเรานะครับ คือต้องมี PHP 5.4 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาตัวอย่างคือใช้ XAMPP นะครับ XAMPP ในการจำลอง ต่อมาก็อันที่3นะครับ ก็ใช้เป็น เว็บ Yii Framework นะครับ Yii2 Framework ครับ เพราะ เราจะทำการลงผ่าน Composer ครับ ตอนแรกเราก็ ไปที่ ผมจะไม่สอนการ <coughs> ติดตั้งครับ ก็ ตั้งกันเองนะครับ นี้เราจะ ไปที่ XAMPP เลยนะครับ ไปที่ htdoc กับคนที่ตั้ง Composer ที่เซตให้เป็นเมนูนะครับ ก็ สามารถคลิกขวาแล้วก็ เลือกว่า use Composer here นะครับ ก็คือเรียกใช้ Composer นะครับ ก็จะเป็น ได E นะครับ XAMPP แล้วก็ htdoc ตรงนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ ติดตั้ง Composer ก็ได้ครับ เราก็ใช้ cmd นะครับ cmd แล้วก็ผ่าน ที่มา ผ่าน cd มาที่ ตัวที่จำลองเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ที่เราเก็บอยู่นะครับ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ได้ e cd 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 XAMPP htdoc นี่ครับ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันครับสำหรับคนที่ ไม่อยากใช้หรือ ไม่ชอบแบบ Composer นะครับ สามารถใช้ Command Line แล้วก็ cd ผ่านมาที่ จัดเก็บของเรานะครับ ต่อมาเราจะทำการติดตั้งเลยนะครับ โดยที่ไปที่เว็บไซต์ของ Yii Framework นะครับ แล้วกดมาที่ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกที่ Framework นะครับ ตรงนี้ จะมีติดตั้งใน2อย่าง ตรงนี้ผมจะสอนการติดตั้งผ่านออนไลน์ผ่าน Composer ตอนแรกก็ก๊อปมาหมดเลยครับ ก๊อปอันแรก ก๊อปมาหมดเลย อันแรก ก็วางครับ ตรงนี้ผม คู่ ผมวางแล้ว ก็ enter เลยครับ สักครู่ รู้สึกมันจะค้าง ทำไมเอา รู้สึกมันจะค้าง ก๊อปใหม่ก่อน เราต้องลง ปลั๊กอินของ Composer ก่อนนะครับ Enter เลยครับ ออกมาแล้วเราก็วาง ลืมอธิบายครับ Yii Framework 2 เองจะมี ทั้ง Basic กับ Advanced นะครับ Basic จะเป็นการพื้นฐานแบบ เริ่มต้นสำหรับผู้เริ่มต้นครับ ส่วน Advanced ก็จะเป็นแบบว่ามีทั้ง Front End และ Back End ครับ มีการจัดการและมีการล็อกอินให้เรียบร้อยครับ ส่วน Basic นั้นจะเป็น คีย์แบบที่เขากำหนดไว้ล็อกอินครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ เราก็ลงเสร็จแล้วนะครับ ปลั๊กอิน ต่อไปเราก็ก๊อป Basic ครับผมตัวนี้ผมจะสอนลง Basic ครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ตรง ช่วงตรงนี้เราสามารถก็คือ create project Yii source slash Yii2 app basic ตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถตั้งชื่ออื่นก็ได้นะครับ หรือ ตั้งเป็นชื่อโปรเจกต์ของเราครับ แต่ถ้าเราซ้ำมันจะบอกไม่ create สักพักนะครับ สงสัยจะไม่ได้ เน็ตช้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เอาใหม่ รู้สึกว่าเน็ตจะช้า เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้ ใส่จะชื่อซ้ำ เอาเป็น to b Basic นะครับ Yii2 Basic Enter ครับ เวอร์ชัน2.0.6 อะไรนี้ครับ ก็คือเป็น ที่เขาอัพเวอร์ชันมาก่อนนะครับ แต่ก่อนจะเป็นเวอร์ชัน 2.0.4 การติดตั้งผ่าน Composer นี้จะ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของเราครับ ว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราเท่าไหร่ ผมไม่รู้ว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตของผมเท่าไหร่นะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตของผมไม่รู้เท่าไหร่ speed test ดู speed test เลือกตรงนี้กัน ประเทศไทย สักครู่นะครับ ความเร็ว ก็ถือว่า ยังช้าอยู่นะครับ สำหรับการลงก็อยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรานะ นี่ก็เวลา ตีสี่นะครับเอ้ยตีสามจะตีสี่ตีสามครึ่ง ครับ ครับสักครู่ครับ สำหรับคนที่ติดคีย์ครับ ก็ให้ไปสมัครที่ เราต้องสมัครมีบัญชี GitHub ก่อนครับ GitHub แล้วก็ สำหรับคนที่ติดคีย์นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องล็อกอินมาก่อน แล้วเราก็มา gen key ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เราก็ต้องมา generate new key นี้เราต้องใส่รหัสผ่าน ซึ่งต้อง confirm ก่อน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถูกหรือเปล่าถูกแล้ว generate new key ต้องใส่รหัสผ่านครับ ใส่รหัส ใส่รหัส คิดก่อน ภาษา ครับ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อ สมมติอย่างเช่นเมื่อกี้ผมตั้งชื่อ Yii2 Basic นะครับ ก็ generate token ตรงนี้ก็จะได้คีย์ตรงนี้ แล้วก็ copy key ตรงนี้ ลอก แล้วก็มาใส่ตรง นี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ ตรงนี้คือ ถ้าเรา basic มันจะเป็นการ เปิด เขาเรียกอะไรล่ะ เปิด init ให้นะครับ ตรงนี้ เราก็มาลองรันดูครับ ก็ได้แล้วครับ Yii ตรงนี้จะได้ Yii2 Basic ก็จะมีหน้า view หน้าโมเดล แล้วก็ controller นี่ทดสอบรันนะครับ localhost localhost slash Yii2 basic ครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วครับ รันใหม่ทีนะครับ มาแล้วไปที่เว็บนะครับ นี้เราก็ได้ Yii Framework 2 ครับ การติดตั้ง Yii Framework 2 Basic นะครับ โปรดติดตามวิดีโอต่อไปนะครับ